สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็มาพอกันกับช่องเสน่ห์อิสานเนาะค่ะ มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาเก็บเห็ดคือเก่าค่ะ มื้อนี้มาเก็บเห็ดเผิงหวานเขาวะเห็ดเผิงพลังเนาะค่ะ พี่น้อง มากับน้องค่ะน้องเพิ่นพามาเนาะค่ะ พิกัดกะบ้านกะเล่งเวทเนาะค่ะ พี่น้อง มากับพอแล้วค่ะ พี่น้องดอกงามงามจ้ะ นี่เพิ่นว่าเห็ดเผิงหวานเนาะจ้ะ เห็ดเผิงหวานดอกกำลังงามเลยค่ะ พี่น้องนี่ นี่จ้า ดอกแรกแหงมานเอ้ยบ่แมนหลายดอกอยู่ค่ะ พี่น้องนี่ นี่ให้พี่ค่ะ วันนี้ก็เป็นคลิปประจำวันที่ ยี่สิบสองเนาะค่ะแม่นบ่
ครับ
วันที่ยี่สิบสองเนาะค่ะนี่ หนึ่งสองสามสี่ดอกงามๆจ้ะ
ยี่สิบสองยี่สิบสาม
จำบ่ได้เด้อค่ะพี่น้อง
น่าจะเป็นยี่สิบสาม
เบิ่งเวลาเบิ่งวันที่ จักโอ้ยลืมหอดวันที่เด้อค่ะ พี่น้อง ดอกนึง เบิ่งวันที่เบิ่ง แม่วันที่ยี่สิบสี่ละติ
นั่นหว่า
<laughs> วันที่ยี่สิบ ยี่สิบสี่
โอ้ย
วันนี้วันที่ยี่สิบสี่ค่ะพี่น้อง ยี่สิบสี่พฤษภาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะค่ะลงมือลงเว้นไปละค่ะพี่น้องไปตามหลุนตามเบิงน้ำก้านค่ะว่ามื้อนี้เสน่ห์อิสานสิได้สีหมานซ้ำใดเนาะค่ะ ไปตามเบิงน้ำกันเลยจ้า เห็ดเผิงหวานดอกนี้งามค่ะพี่น้อง โอ้ย มาพี่น้องโอ้โห ดอกนี้เนาะจ้ะ อู้ขาแม่ นี่ งามค่ะ อีกดอกหนึ่ง นี่ ปาด งามจ้ะ พี่น้อง เห็ดเผิงหวานเงานี่จ้ะ โอ้ย งามเนาะ ไป ดอกหนึ่ง ดอกนี้งามจ้ะพี่น้อง ไปมาอีกดอกหนึ่งงามๆเลยนะ นี่ โอ้ย อีกดอกหนึ่งจ้ะ นี่ ขายาวเนาะ เถ่าบ่นี่อุ้ยเถ่าอยู่เด้ บ่อยู่บ่ โอ้ยเถ่าเอาไว้เป็นเสือดิ ดอกกำลังงามจ้ะ เห็ดเผึ้งขมจ้ะ เถ่าบ่ เพิ่งขมอีกดอกหนึ่งจ้ะ อีกดอกหนึ่งจ้า อุ้ย อีกดอกหนึ่งงามงามพี่น้อง จ้ะ ดอกหนึ่งจ้า ขาใหญ่ๆ อีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง เถาบ่ โอ้ยยังบ่เถาเด้อค่ะ เอาได้อยู่ เห็ดขมจ้า ออกน้ำก้อนหญ้าเนาะจ้ะ เอาเลี้ยวเอาเห็ดเชือก อีกดอกนึง งามอยู่เด้อค่ะนี่ โอ้ย งามจ้ะ ผมก็มีแต่พี่น้องยางสวยเลยนี่ อุ้ยสีสีงามงามเด้อจ้ะ อ่ะอีกดอกนึง เห็ดขมกับเห็ดหวานออกอยู่น้ำกันเด้อจ้ะ
ได้เห็ดขมก็ได้เห็ดหวานแหละได้เห็ดหวานก็ได้เห็ดขม
งามอยู่เด้อจ้ะ เห็ดขมเนาะค่ะพี่น้อง ดอกนี้งามเนาะ เห็ดขม เห็ดขมจ้ะพี่น้อง อุ้ยหลังคือเห็ดอันนั้นเนาะ เห็ดเห็ดผึ่งกำไหมจ้ะ สีคือเหี้ย เห็ดขมจ้ะ อู้มือนี่หมานสองเด่งสามเด่งเนาะจ้ะ ทั้งเห็ดขมทั้งเห็ดหวาน ทั้งเห็ดแดง โอ้ยหมานคัก เห็ดขมกระดอกงามเด้อพี่น้อง ออกเป็นหมูอยู่เด้อนะ ออกเป็นหมูอยู่ จุ่มนี่สามดอกจ้า ดอก ดอกงามเนาะ เถายังตัวนี้ บ่เถาบ่เถาเด้อสีเพิ่น เป็นสีใบใหม่เนาะจ้ะ สองดอก อ๋อมือนี้หมานสุดๆค่ะพี่น้องหมานสุดๆเลย จ้ะ โอ้ยดอกนี้คือเห็ดเขากำเนาะ คือเห็ดเขากำเลยค่ะพี่น้องสี งามคัก ดอกหนึ่งจ้ะ ดอกเถากระไรเนาะ ดอกเถากระไร ดอก นี่จ้ะพี่น้อง เห็ดขมมองนี่งามค่ะ อุ้ยดอกม่วงเลยจ้ะ อ่ะโอ้ยดอกนี่งามแห้ง สุดยอดเลยพี่น้อง
เดี๋ยวไปมองได้ก็ต้อง
อุ้ย
หลายที่
ไห
มึงอย่า
ไห
มันเน่ากับบังป้อง
โอ้ยมึงพี่น้อง เพิ่นออกจังไดนี่ออกข้างงอใหม่ ข้าหักใหม่ ออกมาข้างเงาใหม่ สองดอกงามๆเนาะ อุ้ยพอจังสี่แค่แน่เนาะ โอ้โหดอกนี่ งามเนาะ งามแห้งค่ะพี่น้อง สุดยอด นี่งาม โอ้ยงามจ้ะ สองดอก โอ้ยเสียงฝนก็มาแล้วเด้อค่ะพี่น้องนี่ อุ้ยดอก สีงามคักเนาะ สีงามแฮะ นี่
ไป
มาทางนี้ก่อนจ้ะ โอ้ย ได้จังสีเนาะจ้ะพี่น้องสุดยอดเลยนี่ นี่ อีกสองดอกนี่ มาทางนี้ก่อน เอาเอา
อืม
อ๋อ นี่ดอกนึงจ้ะ นี่ ไหนเลิศยัง
เบิดแล้วครับ
ดอกนี้ก็กำลังงามเนาะ
ดอกหนึ่ง
ไหน โอ้ยขา อย่างเนาะ จ้ะ โอ้ยงามเนาะ งามสุดดอก นี่พี่น้องยางหมาน ยางงามดอกโอ้ยโอ้โหใหม่ อุ้ยใหม่ดีฮัก เสียดายดอกงาม อุ้ย เป็นกอเลยเนาะจ้ะ งามคัก จังใดเอาเถอะดอกเนาะ จังใด มันค่างามใหม่เนี่ย หักคือเก่า อืม อืม อ่ะพี่น้อง เห็ดแดงก็มีเนาะจ้ะ ออกเป็นหมูเลยเนาะ อุ้ยไก่ปลาแม่หมอบพี่น้อง อุ้ยไก่ปลาตัวบักซาใหญ่ ไก่ปลาเพิ่นมาหมอบขอเฮ็ดหน่อยเด้อไก่เอ้ย มาจ้ะพี่น้อง อุ้ย อีกสองดอกเนาะค่ะ ออกในหลุม อุ้ยขา ขายาวดีเนาะ จ้ะ จ้ะพี่น้องมื้อนี้ ย่างหมานค่ะหมานสุดๆหมานสองเด้งค่ะพี่น้องอันนี้เห็ดเผิงขมอันนี้เห็ดเผิงหวานเนาะค่ะหมานสุดๆอลังการสองเห็ดค่ะพี่น้อง กะสำหรับคลิปนี้เฮาก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะขอบคุณทุกการติดตามค่ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะก่อนจากกันไปก็ขอฝากในเด้อค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องเสน่ห์อิสานในเด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปค่ะสำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนค่ะหมานสุดๆพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ